ก็สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ ยาในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ไปเว็บนี้เลยครับ nlem.in.th นะครับ ก็มีดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เรา ควรจะรู้นะครับไม่ว่าเภสัชรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ควรจะรู้นะครับ ก็คือเราจะแบ่งเป็นบัญชีกบัญชีขบัญชีคบัญชีงบัญชีจนะครับนะถ้าเป็นบัญชี คอควายขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มต้องมีระบบนะครับ มีระบบมี care map หรือว่ามีClinical Practice Guideline ของโรงพยาบาลเพื่อกำกับดูแลการใช้ยานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบัญชีงอนี้ต้องทำรายงาน DOE ส่งนะครับนะ ส่วนบัญชีจอนี่โรงพยาบาลชุมชนอย่างอุบลรัตน์ไม่ขอยุ่งนะครับนะ ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ดูยาก่อนครับว่าที่เราน่าสนใจนะครับ มีอะไรบ้างนะครับนะ ยาที่ผมสนใจก็คือเรื่องของยา เนี่ยครับ อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะครับ แบบ tab นะครับ ซึ่งผสมกับไซเมทิโคนตอนนี้ก็กลายเป็นบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ แบบที่เคี้ยวได้นะครับ chewable tab นะครับ เป็นบัญชีกหมายความว่า อนามัยก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ m c a นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ เจ้า ibuprofen นะครับนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า โรงพยาบาลผมเนี่ยยังซอกกราวอยู่ยังใช้พอนสแตนหรือว่า mefenamic acid ในการรักษาปวดประจำเดือนอยู่นะครับ ซึ่ง ibuprofen เองต่างหากที่จะมีข้อบ่งใช้เป็นยา แก้ปวดฟัน ปวดทางหัตถกรรม ปวดประจำเดือน ปวดข้อปวดกล้ามเนื้อนะครับนะ ก็ใช้ในเด็กที่มีอายุ 3 เดือนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เด็กเล็กคนนั้นก็คงจะใช้พาราเซตามอลนะครับ แต่ก็ให้ระวังในพวกที่มีไข้เลือดออกนะครับนะ ก็ ibuprofen นะครับ ใช้แก้ปวดประจำเดือนนะครับนะคือถ้าเราไปใช้พอนสแตนหรือว่า mefenamic acid ในแก้ปวดประจำเดือนเนี่ยจะมีปัญหา 1 เป็นยานอกบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับนะ สองก็คือว่า เวลาเราออกไปเสร็จนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการนี่ยาพอนสแตนต้องจ่ายเงินเองนะครับนะจะมาอ้างว่า มีเหตุผลเป็นยาที่หาทดแทนไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า mefenamic acid เนี่ย มีประสิทธิภาพในการแก้ปวดประจำเดือนนี่ด้อยกว่า ibuprofen นะครับ ดังนั้นเนี่ย ครับแจ้งกรมบัญชีกลางไว้ด้วยนะครับ อย่าให้เบิกนะครับนะ mefenamic acid นะครับ ใครที่เบิกได้หรือว่าจ่ายตรงนะครับนะอย่าให้เบิกครับ มันไร้เหตุผลครับ แล้วก็ขอความร่วมมือเภสัชและก็แพทย์นะครับ พยายามอย่าให้ ส่งเสริมนะครับ การใช้พอนสแตนในยาแก้ปวดประจำเดือนนะครับ ก็ให้เน้นการใช้ ibuprofen ซึ่งเป็นยาบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยที่ดีตัวหนึ่งนะครับนะ จบข่าวครับ ขอบคุณครับผม